เม้นก่อน
ในเมื่อน้ำผึ้ง เป็นน้องสาวฉัน
เอ้า ฮะ เออพอเขาแต่งงานเขาเปลี่ยนนามสกุลเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจากตระกูลอะไร
อย่างนี้ก็แสดงว่าพอชก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับคินน่ะดิ
และคนที่ชอบน้ำผึ้งที่ชอบแอบชอบจริงๆก็คือพ่อเวกัสหรือเปล่า
เออเนี่ยคิดว่าพ่อเวกัสอะเป็นคนที่สร้างเรื่องราวทุกอย่างขึ้นมาแล้วกรอะเลยต้องตามช่วยจัดการอะพ่อเวกัสน่าจะเป็นคนฆ่าแม่ของพอชฉันว่าพ่อเวกัสน่าจะเป็นอันนี้คิดนะพ่อเวกัสอะฆ่าแม่ของพอชพอฆ่าเสร็จปั๊บก็เหลือพ่อของพอชไม่ยอมไงกรก็เลยจัดการพ่อของพอช
แต่เขาก็คือครอบครัวเดียวกันนี่จะรักกันได้ยังไง ก็เป็นตระกูลเดียวกันนี่ มันก็ต้องเป็นสายเลือดกันไม่ใช่เหรอ
หรือว่าพ่อเวกัสไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆอาจจะคนละแม่หรือว่าอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพ่อของพ่อเวกัสอะ
ไอตระกูลแบบนี้มันคือเวมันเป็นทางไหนได้บ้างหมายถึงว่าเป็นตระกูลหลักตระกูลรอง
อาจจะเป็นกลุ่มธุรกิจเดียวกันเช่นแบบมีคนหนึ่งคนคือพ่อใหญ่สุดจะเป็นเจ้าสัวสมมติเป็นเจ้าสัว
อ่าฮะ
อาจจะมีเมียหลายคน
อ๋อ
แล้วก็เกิดมาเป็นกรเกิดมาเป็นพ่อเวกัส
ตระกูลหลักตระกูลรองอาจจะคนเมียหลักเมียรอง
ใช่ feeling ประมาณนั้น
อ๋อและน้ำผึ้งก็จะอยู่ในตระกูลหลัก
ใช่
และตระกูลรองก็เลยไป อ่ะอันนี้มีส่วน
แต่ฉันว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องชอบแต่อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจอะไรบางอย่างสมมติว่าเขาอาจจะได้เงินมาจากคนที่สูงสุดอะ
อืม
สมมติว่ากำลังจะเสียแล้วพินัยกรรมอาจจะมอบให้ตระกูลหลักหารสาม ก็คือหารน้ำผึ้งด้วยหารกรด้วยหารตระกูลรองด้วยก็ได้แล้วตระกูลรองก็เลยรู้สึกว่าถ้าฆ่าทิ้งก็เราก็จะได้มาอะไรเงี้ยมันอาจจะฉันว่าฉันรู้สึกว่าถ้าพ่อเวกัสจะต้องการสิ่งนั้นมากมันต้องเป็นเรื่องของผลประโยชน์ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์และเป็นเรื่องของการเอาชนะหมายถึงตัวของพ่อเวกัสที่เขาปูมานะเออ
เราสามารถกลับย้อนไปดูประโยคที่เขาคุยกันได้ปะ
ประโยชน์ไหน
พ่อพอพูดอะไรบางอย่างอะ
มึงยังมีหน้ามาบอกให้เมียกูกลับไปตระกูลนั้นอีกเหรอ
มึงยังมีหน้า
บอกว่าให้เมียกูอ่ะกลับไปตระกูลนั้นอีกเหรอ
เมียกู ไปตระกูลนั้นอีกเหรอเฮ้ยนี่พ่อเวก
ใช่ไงฉันบอกไงเป็นพ่อเวกัสอ่ะอย่าเพิ่งคำแค่คำนี้เลยก็คือน้ำผึ้งเนี่ยน่าจะอยู่ในตระกูลแหละแล้วก็แต่งงานกับคนนอกตระกูลก็เลยย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วสิ่งที่เราสงสัยมาตลอดอะว่าทำไมบ้านพอชถึงดูรวยบ้านดูใหญ่เออ
อ่า
ก็คงก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าเขาไม่ใช่ไฮโซแต่เขาคือมาเฟียค่ะ
เขาก็คือไฮโซ อ่าเขา
ความเหี้ยของพวกมึงเนี่ย มันอยู่ในสายเลือดจริงๆ
แต่คนที่ยิงอาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้นะอาจจะเป็นลูกน้องของพ่อคนนั้นนะที่คอยช่วยอยู่ข้างๆเป็นมือขวาของพ่อ
อืม
อาจจะไม่ใช่พ่อยิงก็ได้แล้วเหตุการณ์ที่ยิงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมมันถึงต้องฆ่ากันเลยเหรอ คอนฟ lict ของเรื่องฉันว่ามันคือเรื่องผลประโยชน์มันคือการตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันฉันว่ามันน่าจะขัดกันเรื่องผลประโยชน์มันก็เลยยิง
อืม ปมใหญ่แบบ
จริง
แต่มันเดาอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่เพราะมันกว้างมากจริงๆก็คือพยายามเดาอยู่ ขออนุญาต recap scene นี้ก่อนเลยละกันซีนที่อาทีโดนยิง
เออโห
ซีนเนี้ยเห็นชัดๆมากว่าบทมันคือการที่พอเราทำผิดอะไรบางอย่างเรารู้สึกว่าวัดเนี่ยมันเป็นสถานที่ที่ชำระล้างความผิดของเราเนาะเราเคยบวชที่นี่เราทำอะไรผิดเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วหลายคนชอบบอกว่ามันเป็นสถานที่รวมของคนดีจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นสถานที่รวมของคนที่มีความทุกข์ทางใจที่ทำผิดมาทำความชั่วมาก็เลยหันไปพึ่งวัดเพราะว่าปกติเราเวลาเราทำบุญเราก็จะรู้สึกบอกว่าวันนี้สบายใจแล้วอะไรที่เราทำมาไม่ดีมันเหมือนหายไปมันเหมือนเบาลงมันเหมือนชำระล้างลงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเลือก location เนี้ยคือแรงมากเลยนะ location นี้เป็น location ที่มันแรงมากๆจริงๆซีนสุดท้ายทุกตัวละครใส่เสื้อดำล้วนแม้แต่แทนคุณมันอาจจะ peak ขึ้นไปอีกก็ได้นะ ฮะหรือว่า
อะไร
เฮ้ยอยู่ดีนึกอะไรขึ้นมาออกหรือว่าแทนคุณอ่ะเป็นลูกของน้ำผึ้งกับพ่อเวกัสก็เลยไงเพราะว่าคน
ถ้าเป็นสายเลือดเดียวกัน
ถ้าในเดียวกันอ่ะลูกออกมาจะไม่เต็มบาท
อันนี้มัน
โอ้ยแต่แรง
ทางพันธุกรรมนะ
ใช่ใช่
ที่อ่านมาก็เคยได้ยินเหมือนกัน
อาจ จะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะที่ว่าเขาได้กับคนในตระกูลเดียวกันและท้องอ่ะ
กูขนลุก
คนลุกมึง
เยสสิมึงคิดได้ไงแต่มันขนลุก
แต่มันจริงอ่ะ
จริงได้ถ้าเขาเป็นสายเลือดเดียวกัน
แทนคุณแล้วที่เราคิดมาตลอดว่าแทนคุณอ่ะอยู่ดีก็แกล้งบ้าอุ้ยได้ไหมฮะขอความรู้นิดนึงหมายถึงว่าอันนี้เราก็ดูละครมาเนาะ ไม่ได้แบบเคยอ่านเนาะว่าแบบเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงได้ไหมว่าคนเราถ้าเกิดเป็นพี่น้องกันจริงๆแล้วมีอะไรกันแล้วมีลูกจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
อืม
อุ้ยแล้วพอพูดถึงอันนี้มาคิดไปถึงบทที่แทนคุณเจอปอร์เช่ครั้งแรกมึงก็คือน้องกูอีกคนนึง แทนคุณเคยพูดคำนี้ออกมามึงก็คือน้องกูอีกคนนึงกูจะเลี้ยงมึงอย่างดีจำได้ไหมมันมีประโยคที่แทนคุณเคยพูดคำนี้ขึ้นมา น้องไอ้พอก็เหมือนน้องกู
เพราะไอ้พอนี่คือน้อง
โอ๊ย
อีเหี้ย
เหี้ยมึงมันแฝงมาหมดแล้วมันได้อันนี้มันได้เลย
ขนลุกอีกแล้วดูดิตั้งเป็นเส้นเลย
เหี้ยเกินไปเกินไปมุ้ยคนเขียนบทอะเกินไปมุ้ย
ผังตัวละครมันแบบน่าขนลุกอ่ะ
มันสุดยอดเลยนะมันสุดยอดอยู่นะ
เอายังไงอ่ะตบฉาก confirm เลยไหม
อ่ะดาวอย่างนี้ดาวว่าเป็นอย่างนี้อะตบเรื่องนี้ไปอย่างนี้ก็เลยแทนคุณอาจจะแบบต้องขึ้นเป็นหัวหน้าไม่ยอมฆ่าเลยฆ่าแม่เพราะว่าแม่ต้องเป็นแบ็คให้แน่นอนลูกฉันฆ่ามันเลย
เออ
ก็นั่นแหละน่าอาจจะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่านี่แอบคิดเพราะว่าแทนคุณอ่ะเส้นความสัมพันธ์ของตัวละครอ่ะทุกตัวละครต้องมีบทบาทกับเรื่องไม่ใช่ว่าเราว่าเขาไม่สร้างแทนคุณมาเพื่อแค่ให้ดูตลกหรอก
กะ อืม
ให้ดูแบบเป็นสีสันหรอกแทนคุณยังไม่มีเส้นเรื่องกับเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำอ่ะ
เกลียดช็อตเนี้ย
เออ
ที่
หนีเหอะ
ดีแฟนเราไปกับเขา
เออ เราดูเรื่องเนี้ยมันมีคำหนึ่งอ่ะขึ้นมาในหัวบ่อยมากครับว่าพ่อมันจะโกหกปะวะคือมันเขารู้สึกว่าแบบพี่กบอ่ะเล่นดีมากเลยอ่ะเราไม่รู้เลยว่าพี่กบเขาแบบ
อืม คิดอะไรอยู่
คิดอะไรอยู่จริงๆอ่ะคือปกติอ่ะเราเวลาเราดูช่องละครไทยบ่อยๆอ่ะ
แม็ก อืม
เวลาตัวร้ายมันคือร้ายจริงไงพอร้ายปั๊บมันจะเป็นแบบ
อืม
คือหน้ามันออกทุกคนมันออกหมดเลยแต่นี่คือเขาทำเป็นเหมือนแบบพวกซีรีส์แบบสืบสวนสอบสวนจริงๆอ่ะเรื่องมันทำให้เราเห็นว่าเราไว้ใจใครไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
แม้กระทั่งพอชที่เป็นแฟนเราอ่ะอยู่ดีวันนึงอยากจะลุกออกไปสืบกับเวกัสก็ไปทั้งที่จริงๆเหตุการณ์นี้มันคือเคยเกิดขึ้นมาแล้วด้วยนะกับการที่เขาร่วมมือกับเวกัสอ่ะท้ายที่สุดเขายังร่วมมือกับเวกัสต่อหรือว่ารากเหง้าจริงๆแล้วอ่ะฉันว่ามันอยู่ที่พ่อเวกัสแหละหรือไม่แน่ถ้าไม่ใช่คุณกรณ์ก็เป็นพ่อเวกัสที่มีอะไรกับน้ำผึ้งและท้องฉันว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่ามันจะได้ดูไกลตัวคินไปหน่อย
โอ้
จริง
บทมันหนักมาก
แล้วมันจะหนักกว่านั้นอีกนะถ้าแทนคุณรู้ว่าใครเป็นพ่อเราใครเป็นแม่เราอะไรเงี้ยแล้วแทนคุณจะไม่ยิ่งขึ้นไปใหญ่หรอ
<coughs>
มันเป็นไปได้นะเว้ยเรามา recap ที่แต่ละซีนกันดีกว่าเวกัสพีชเข้าใจได้ที่ต้นคลิปที่ recap ไปอ่ะก็คิดว่าเขาไม่ได้รักกันแหละแต่พอดูไปจริงๆดูไปดูมาก็รู้สึกว่าเขารักกันจริงๆแหละหมายถึงว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดมันคือการเติมเต็มอะเนาะมัน
แล้วกูก็เป็นห่วงมึง
อืม
คือการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายแล้วอันนี้มันทำให้เห็นเลยว่าเวกัสรักพีชจริงๆ
แค่สถานการณ์มันยังเอื้ออำนวยให้เรายังอยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่อ่ะเบสซี่ของเธอเหรอเธอชอบซีนไหนเป็นพิเศษ
โอ้ฉันชอบซีนที่เขาพาไปหาพ่อแม่ที่หน้าหลุมศพมึงเอ้ย
โอ้ยร้องไห้เลยอ่ะ ร้องไห้
คือมันก็ชวนยิ้มนะแต่มันก็มีความเศร้าเศร้าเศร้าไปในตัวมันบอกไม่ถูกแต่มันชอบอะ
แล้วเราชอบเพลงอ่ะหมายถึงว่าแบบเพลงประกอบเรื่องนี้มันมีคำท่อนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากแบบอยู่หรือไปฉันก็เป็นเหมือนเดิมอยู่ดี
อืม
คือมันเหมือนแบบทุกๆคนอ่ะมันส่งผลกระทบเอฟเฟกต์ต่อทุกๆคนอ่ะแล้วความเป็นมาเฟียเนาะมันคือการเก็บกวาดไม่ว่าคนในตระกูลเราจะทำอะไรก็ตามอ่ะเราต้องเก็บกวาดทุกอย่างเพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันกระทบมาสู่ธุรกิจของเราจริงๆอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้
อืมเพราะเราก็คือครอบครัวเดียวกันเนาะ
รูปเนี้ยโผล่ขึ้นมาตอนแรกคิดว่านี่คือปอร์เช่กับพอชตอนนี้แอบคิดว่านี่คือแทนคุณพอชและในท้องคือปอร์เช่ มันเหมือนชุดคลุมท้องอยู่นะ ขนลุกอ่ะไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือไม่รู้จริงๆในนิยายเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ยังไงก็
บ้าถ้าเขาท้องแล้วฟอร์เช่รอดเหรอแม่ตายอ่ะ
อ๋อไม่แต่อันนี้รูปตอนนี้ยังดูรักกันอยู่เลยไง
อืม
ยังดูแบบไอ้นี่อยู่เลย
อ่ะเดาเดานะ
เดา
<laughs> นะแต่เพราะภาพเขาอะมันก็ไม่น่าพ่อไม่น่ายิงหรอกคุณกรณ์เพราะ ก็มีก็รัก เอ็นดูเนาะ
นี่คือสรุปคือรูปนี้คือมาเยี่ยมน้องสาวที่บ้านถ้าเกิดบอกว่าเป็นน้องสาวนะซีนที่เวกัสกับพีชที่ผับอะไบเบิลเล่นดีมากซีนนี้เป็นซีนเดียวที่ทำให้เห็นเลยว่าเวกัส fake เก่งมากอะหมายถึงว่าที่บอกรักตะวันบอกชอบพอชทั้งหมดนั้นคือ fake หมดเลย เนี่ยคืออันจริงๆเลยอ่ะอันนี้คือจริงว่าเขารักคนคนนี้เป็นอย่างนี้
อืม
acting จะเป็นแบบนี้แต่ acting ที่ผ่านมาทั้งหมดอ่ะมันเหมือนแบบคาสโนวามา
มันไม่มันเวลาพูดมันไม่มีน้ำตาแต่นี่คือเสียไปไม่ได้
จีบ เออ ตามันไม่สั่นอ่ะมันไม่เครียดอ่ะแล้ว EP เนี้ยตัวละครทุกตัวแอบกลับมาใส่โซ่ที่คออีกแล้วก็คือแบบ feel แบบโดนตรวนแล้วมันเป็นหมารับใช้ให้กับกรกับพ่อเวกัส
ทุกคนคือก็คือกลายเป็นเหมือนหมากรุกในตอนแรกทุกอย่าง
ใช่ ใช่แบบฉันที่ฉันแตกแตนที่สุดใน EP นี้คือปอร์เช่กับคิม
โอ้ยไม่เหมือนกันชอบ
ฉันว่าฉันมาตกหลุมรักคู่นี้แล้วตอนนี้คือไม่รู้ดิอธิบายไม่ถูกว่ะ
มันเข้าถึง
จริงแบบว่ารู้ป่ะว่าการที่นี่ตกหลุมรักตัวละครหรือตกหลุมรักอะไรมากๆอ่ะเขารู้สึกจะเป็นไงรู้ป่ะความรู้สึกมันจะแบบรู้สึกว่าโอ้ไม่อยากให้เขาเลิกกันอ่ะอยากให้เขากลับไปรักกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมเชียร์เหมือนแบบมึงคู่มึงน่ารักมากเลยนะเว้ยมึงจะเลิกกัน มันน่าเสียดายนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ปอร์เช่อ่ะไม่เล่นกลับไปเป็นเด็กแล้วนะสังเกตดิไม่เล่นกลับไปนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งแล้วอ่ะคือเล่นดูแข็งกระด้างขึ้นมากๆอ่ะ ดูมีความแบบ
เข้าใจโลก
ดูมีความเป็น human
โตขึ้นด้วยแหละ
เป็นมนุษย์มากขึ้น
อืม
อ่ะและซีรีส์ไม่พูดถึงไม่ได้คือ NC
<laughs>
โอ้โห มันดูหนังโป๊เรื่องหนึ่งพูดกันตามตรงนะแต่มันมี symbolic ของมันนะมันเป็นการมีอะไรกันในน้ำซึ่งเรารู้สึกว่ามันคือการชำระล้างอะไรบางอย่างในตัวบางอย่างที่มันเหมือนจะจบ happy ending อะนะ2ตอนที่ผ่านมามันเลี้ยงเรามาทำให้เราเห็นเลยว่าชีวิตคู่อะมันไม่มีทางจบ happy ending ได้ใน2ตอนที่ผ่านมามันก็ขึ้นไปฮอไปรักกันมันมีอะไรกันในสระว่ายน้ำมันยังไม่จบท้ายที่สุดแล้วชีวิตคนเรามันจะมีปัญหา
อืม
something อะไรโผล่มาเรื่อยๆเพื่อให้เราต้องแก้ไขไปอีกจบเรื่องนี้ก็มีเรื่องนั้นจบเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้อะไรอย่างงี้เรารู้สึกมันคือคินพอร์ชจริงๆแล้วต้องมีภาค2อะไรอย่างเงี้ย มันยังเขียนได้อีกเยอะมากฉันบอกเลยมันเรื่องมันแบบมันยังเขียนได้อีกเยอะมากๆจริงๆพี่ซีคิดว่ามันเขียนได้เยอะมากครับแต่อันเนี้ยไม่ใช่คินยิงหรอกเนาะ
ไม่
มันไกลไปเนาะมันเหมือนยิงมาจากข้างบนเนาะ
เหมือนเพิ่งมาเจอแล้วก็เฮ้ย
แล้วตอนเนี้ยเผลอๆคิดไปแบบ18แล้วอะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เป็นน้องสาวฉัน
หรือว่าจะแกง เพราะวันนี้พ่อกินแกง
ไปบอกให้ทุกๆคนเตรียมตัว เราจะถล่มพวกมัน
The Longest Episode โอ้โห อ๋อคือบุกมาบ้านตระกูลหลักเลย
เวกัสมา เรื่องพอละ PRC และพ่อเปิดด้วยตัวอย่างตอนต่อไปคือพ่อเปิดเลย
ไปบอกให้ทุกๆคนเตรียมตัว
ไปบอกให้ทุกคน The longest episode ไม่ได้ใช้คำว่าเป็น
episode
the last episode นะ เป็น episode ที่ยาวที่สุด The longest episode คืออะไรอีก เล่นอะไรอีกอ่ะ
เป็น ก็คือที่ทุกคนรอคอยมา
ฉันว่ามี2 ชั่วโมงเธอเชื่อไหม
อาทิตย์หน้าปมมันจะคลายแล้ว
มันมันมากเลยอ่ะ มันซีรีส์ที่มันมากเลยอ่ะใช่
อ่ะวิเคราะห์ซีนพ่ออันนี้สิ
ฉันว่า
ไฟทุกอย่างมันเอ็นไปฝั่งเนี้ยและอีกฝั่งหนึ่งมันมืด
มันกำลังใกล้ตายแหละ เหมือนโลงศพอยู่ข้างหลัง <laughs> ข้างหลังมันเหมือนโลงศพฉันรู้สึกว่าพ่อเวกัสอ่ะ น่าจะร้ายสุดแล้วแหละ เรื่องเนี้ย ฉันว่าคุณกรณ์เนี่ยอาจจะ feel แค่ ตามเก็บอย่างที่เราบอกไปแหละอย่างที่คิดไว้ว่าตามเก็บเรื่องราวที่พ่อเวกัสทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเพราะไม่งั้นมันบอกมาตลอดแล้วว่าพ่อเวกัสไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยแล้วพ่อกรต้องเป็นคน
อืม
ชนะทุกอย่างทำทุกอย่างตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ฝั่งตระกูลหลักเขาแต่งตัวผู้ดีค่ะฝั่งตระกูลเราเขาจะแต่งตัวเป็น
เออ
feel แบบแก๊งสเตอร์นิดนึงบ้านพอชอันเนี้ย บ้านอุ้ยแล้วมีการยิงกันฆ่ากันเลือดอาบเลย
อุ้ย
แต่ไม่แน่นะเรารู้สึกว่าเหมือนอาจจะร่วมสู้ก็ได้นะอาจจะร่วมสู้กับ อะไรอีกอย่างหนึ่ง
นี่มันคน
ก็ได้ มันอาจจะแบบไม่ได้ฆ่ากันเองก็ได้อาจจะร่วมสู้และเชื่อว่าจบปลายเปิดแน่นอนมีความรู้สึกว่าไม่จบ เคลียร์แบบเราจะไม่ได้เห็นจบ รักกันหรือขอแต่งงาน
อาจจะต้องแยกจากกัน
แยกกันเพื่อให้มันต่อไปฉันว่าคินกับพอชเนี่ยเผลอๆตอนจบอะพอชก็คือ เลิกกับคินไปเลยแล้วก็อาจต้องไปกบดานอยู่ต่างประเทศหรือว่าไปกับน้องไปอยู่ต่างประเทศเลยเพราะว่าเกริ่นมาแล้วว่าน้องไม่เรียนที่แล้วค่ะเพื่อเขียนบทต่อเลยน้องอาจจะต้องไปเรียนไปอยู่เมืองนอก เพราะว่าเป็นวิธีทางเดียวที่ทำให้พอชกับปอร์เช่ปลอดภัยมันก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ว่าพอชน่าจะรู้ในตอนจบนี่แหละว่าปอร์เช่ไม่ได้มีที่เรียนแล้วแล้วเมื่อยื่นข้อเสนอมาให้ว่างั้นไปเรียนต่อด้านดนตรีที่เมืองนอกไหมค่าใช้จ่ายทั้งหมดตระกูลหลักหรือว่าคินเนี่ยจะเป็นคนดูแลเองทั้งหมดแต่ให้ไปลี้ภัยอยู่เมืองนอกไปก่อนพอชอาจจะเลือกทางนั้นให้กับน้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องมันบอกมาแล้วว่าพอชเขารักน้องมากที่สุดและเขาจะไม่ยอมให้น้องเขาเป็นอะไรแน่นอนตัวเขาอะตายได้แต่น้องห้ามตายเพราะฉะนั้นการไปอยู่เมืองนอกเนี่ยปอร์เช่ได้ทุกอย่างกลับมาอย่างดีแล้วมันต้องมีซีนที่แบบพอชกับปอร์เช่ทะเลาะกันเรื่องหรือว่าอาจจะเป็นซีนนี้แล้วอาจจะแบบ
อืม
peak มากเลยนะซีนที่แบบปอร์เช่มาบอกพอชว่าผมไม่ได้เรียนต่อที่นี่แล้วนะซึ่งเป็นโรงเรียนที่พอชใฝ่ฝันแต่พอชอาจจะเล่นกลับมาแบบ feel แบบไม่เป็นไรมึงเราไปอยู่เมืองนอกกัน
ไปใช้ชีวิตพี่น้องกันสองคนและเริ่มต้นใหม่
ไปเริ่มต้นใหม่กันที่นู่นแบบ
โอ้เขาก็ไม่ได้รักกันตอนจบเห็นไหมแบบจริงด้วย
เขารักไม่ใช่เขาไม่รักเขารักกันแต่เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เขารักกันอยู่ด้วยกันเหมือนเรื่องที่ฉันเคยดูเลย
เรื่องอะไร
วินเซนโซ
ทำไมอ่ะ
คือแบบพระเอกอ่ะอันนี้แม่ไม่ spoil นะคือแบบมาทำเรื่องอะไรที่ประเทศเกาหลีนี่แหละและสุดท้ายอ่ะโดนหมายหัวเป็นแบบเป็นผู้ร้ายต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถอยู่กับนางเอกได้ก็ต้องแบบแอบแอบมาพบเจอกันเจอกันแบบแป๊บๆแล้วก็ต้องหายไปอะไรอย่างเงี้ย
คือเรารู้สึกว่าการจบแบบเนี้ยเป็นการจบแบบสับแบบใหม่ที่เกาหลีอะพยายามจบแบบนี้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Crash Landing on You
เออ
ที่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็คือไม่ใช่ไม่รักกันนะเว้ยทั้งคู่รักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ซึ่งจบแบบเนี้ยมันจะแบบโอ้
กลัวคินพอร์ชอย่างนี้มาก
แล้วมันสามารถมีภาคต่อได้ไงถ้ามันจบอะไรแบบเนี้ยเข้าใจความหมายปะแล้วก็
อ่าอันนี้
Princess House ด้วยเมื่อก่อนเคยดูไหมไม่อยากให้นางเอกมีอันตรายไงก็เลยแบบส่งนางเอกไปอยู่เมืองนอกเลยให้ไปใช้ชีวิตที่เมืองนอกแต่ว่าตอนนางเอกก็ไม่ยอมไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมไปก็เลยบอกเลิกเพื่อให้เขาตัดใจไง
เออจำไม่ได้แล้ว อืม ปลอดอืม
ท้ายที่สุดแล้วคือมันผ่านมาหลายแล้วอะที่เรายื้อใครให้อยู่กับเราไว้อย่างตะวันหรือว่าอะไรก็จบจุดจบก็คือการตายเหมือนกัน
ก็อยากให้ปลอดภัยก็คงต้องแยกจากกัน
ใช่คือเหมือนเรารักเขาแต่เขาอยู่กับเราแล้วมันไม่ปลอดภัยอ่ะ
โอ้ my god
เหมือนบ้านเราไม่ใช่ safe zone ของเขาอ่ะน่ากลัวมากเอาจริงเรื่องนี้ไม่มีตำรวจโผล่มาเลยนะสังเกตดิ ไม่มีเลยไม่มีใครกล้ายุ่งกับตระกูลนี้เลย
ไม่มีใครกล้ายุ่ง นี่ขนาดยิงกันที่วัดนะ
และแล้วประเด็นเรื่องราวทั้งหมดอะแทบจะไม่มีคนนอกเลยนะเป็นความเชื่อใจและเป็นความหักล้างกันอยู่ในตระกูล หมดเลย
คินพอร์ชเดอะซีรีส์และคินพอร์ชก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
จริงๆ แล้วเธอว่าเวกัสกับพีจะจบยังไง
ก็รักกันได้
แล้วแบบมันต้องมีซีนอะไรแบบเนี้ยซีนแบบคิมกับปอร์เช่อะปอร์เช่ไปอยู่เมืองนอกอะแล้วอยู่ดีๆแบบคิมก็ไม่รู้ว่าปอร์เช่ไปอยู่ที่ประเทศไหนอะเขาคงไม่บอกใครอะคือไม่น่าจะไม่มีใครรู้ว่าเขาไปประเทศไหนกันอะบังเอิญ
วันหนึ่งไปเจอกันที่
ไปอาจจะได้ยินเสียงร้องเพลงแล้วตามหาเสียงอุ๊ยกูเหมือนคนเขียนบทให้เลยอีอะ <laughs> เพื่อดูว่า
แล้วไปเจอกันที่แบบงานดนตรีอะไรสักอย่าง
อาจจะเป็นแบบโคเชล่า
อันนี้คิดเป็นภาคต่อได้เลยนะเขากลับมาประเทศไทยในฐานะศิลปิน
อินเตอร์เลยเหรอโกอินเตอร์เลยเหรอ
หรือว่าไปแสดงที่ต่างประเทศก็ได้แล้วคิมมีโอกาสไปดูแล้วก็เจอปอร์เช่
ปอร์เช่อาจจะได้กลายเป็นศิลปินแล้วเพลงในอัลบั้มอ่ะเป็นเพลงที่แต่งให้คิม
เอาเพลงนั้นไป ทำใหม่
ทำใหม่หมดเลยรีมิกแล้วกลายเป็นอัลบั้มดังโด่งดังแล้วกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่เป็นเนื้อเพลงที่มีแค่เธอ
ใช่
ชื่อ
แล้วปอร์เช่ก็ต้องเปลี่ยนชื่อด้วยถ้าจะให้พีคถ้าฉันเขียนบทอ่ะ ต้องแบบคิมวิกอย่างเงี้ยปอร์เช่ก็ต้องเป็นชื่อต้องมี stage name ปอร์เช่อาจจะมี stage name ว่าพอชหรือว่าอะไรสักอย่างแล้วพอสวัสดีครับคุณพอชสวัสดีครับปอร์เช่ไม่มีคนรู้ชื่อนี้ผมนะครับคุณรู้ได้ยังไง
ไปไกลแล้ว
กูไปไกลแล้วเอาอีกนิดนึงกูแต่งนิยายเรื่องใหม่ละ
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับ EP สุดท้ายครับเขาลองคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังกับให้พวกเรานะคะ
เอาจริงๆคือที่พูดมาทั้งหมดอ่ะมันก็ มั่วหมดแหละไม่
เพราะเราไม่ได้อ่านนิยายด้วยโอ้ยเหมือนคุณผู้ชมเคยคอมเมนต์เยอะมากว่ามันไม่ค่อยตรงกันนี้
ตรงกันใช่ครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันเนาะเจอกันใหม่
เนาะ
EP หน้ากับ Longest Episode
เรามาร่วมลุ้นไปดีกว่ามันจะเป็นยังไง
ลองมาลองเดากันดีกว่าว่าจะกี่นาทีนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้ค่ะ
Subscribe นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ